Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใคร่รู้
สวัสดีครับ พบกับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์นะครับ แล้วก็พี่หมอเล็ก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภา อาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีคุณเอและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับ วันนี้นะด้วยสถานการณ์ที่มันตึงเครียดเหลือเกินนะ รายการเราเกี่ยวกับรายการสุขภาพไม่พูดถึงก็ไม่ได้หรอก
ครับ
นะก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า
อืม
อันนี้ผมขอเท้าความนิดนึงก็แล้วกันนะว่าช่วงนี้สถานการณ์อัปเดตเนี่ยเป็นยังไงณวันอังคารที่ ยี่สิบสอง อันนี้บอกไว้อย่างนี้นะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากว่าสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วที่สมุทรสาครครับมันมีคนไปเจอนะว่าพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะก็พยายามที่จะไปไปเช็คกันแหละว่าคนคนนี้เนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านขายปลาในแพกุ้ง
อืม
เขาไปติดมาได้ยังไงเช็คไปเช็คมาเหมือนกับจะติดจากลูกจ้างที่เป็นชาวเมียนมา พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บนะก็เลยนะมีการตื่นตัวกันลงตรวจแบบเชิงรุกณตอนนี้ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นแบบเชิงรุกนะฮะใครมีอาการก็จะตรวจแล้วก็ตรวจคนรอบข้างเชิงรุกเนี่ยก็คือที่นี้น่าสงสัยตรวจหมดเขาก็ลงไปตรวจพื้นที่สุ่มเสี่ยงพื้นที่ไข่แดงที่คาดว่าจะเป็นต้นตอของโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าตรวจเข้าไปฮะคนติดโควิด สิบเก้า จากสมุทรสาครแล้วก็จังหวัดอื่นๆใกล้เคียงที่สัมพันธ์กับตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจนถึงวันพฤหัสเนี่ยตัวเลขมันจะไปมากน้อยขนาดไหนแต่ว่านี่ก็เป็นพูดได้เลยฮะนี่คือระบาดระลอกสองแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
ใช่ไหมถึงแม้ว่ารัฐมนตรีเราจะบอกว่าไม่ใช่ระลอกสองระลอกใหม่แต่ในมุมของประชาชนมันก็คือกลับมาอีกแล้ว
ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยลงลึกกันให้มากขึ้นเรื่องของโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้ก็แล้วกันนะโดยนะอ่ะให้พี่หมอพูดถึงเจ้าตัวโควิด สิบเก้า รอบนี้หน่อยดีกว่าว่า
ครับ
ในในเชิงของตัวตัวเชื้อมันเนี่ยมันเหมือนกับรอบแรกที่เราเจอหรือเปล่า
ครับ จริงๆที่เขาพูดถึงสายพันธุ์ต่างๆ
ครับ
ก็มีหลายสายพันธุ์ที่พูดถึงกันแล้วนะครับ แต่ว่าในความเห็นส่วนตัวไม่ว่าสายพันธุ์ไหนมันก็อันตรายทั้งสิ้นแหละ เราไม่จำเป็นต้องแบ่งว่าสายพันธุ์ไหนนะครับเพราะทุกสายพันธุ์ก็ติดเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
ติดทางเดียวกันด้วยนะครับ
เออก็จริงนะเพราะว่าที่เขาบอกว่าตอนนี้สายพันธุ์ G อะไรเนี่ย
ครับ
สรุปก็คือผลมันก็คือไม่ได้ไม่ได้อันตรายมากขึ้นแต่ว่ามันติดง่ายขึ้นเออมันไม่ใช่
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องแยกหรอก <chuckles>
ไม่ ไม่ใช่ว่าสายพันธุ์นี้เฮ้ยมันติดยากกว่าไม่ป้องกันเฮ้ยมันก็ไม่ใช่
ครับ
เออแต่อันเนี้ยย้ำเลยนะว่าติดได้ง่ายกว่า
คือต้องตื่นตัวทุกครั้งแหละที่มีการระบาดแบบนี้นะครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้นะผมอยากจะพูดถึงการกลายพันธุ์ของโควิดนิดหนึ่งที่เป็นข่าวครึกโครมไปทั่วโลกเลยก็คือที่อังกฤษคือเราต้องแยกก่อนว่าไอการแบ่งแยกสายพันธุ์เนี่ยมันก็ค่อยๆวิวัฒนาการไปไปตามธรรมชาติของไวรัส
ครับ
แต่ที่อังกฤษเนี่ยฮะ มีรายงานมาว่ามันมีการกลายพันธุ์แบบมีนัยยะสำคัญ
อืม
นะฮะ โดยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีก็เริ่มเห็นไอ้ไอ้ลักษณะแบบนี้แต่น้อยมาก
ครับ
จนกระทั่งเดือนพฤศจิกายนที่อังกฤษนะฮะที่ลอนดอน มีคนติดไอ้เชื้อโควิดแบบที่กลายพันธุ์ใหม่เนี่ย ตอนพฤศจิยังเป็นแค่หนึ่งในสาม
อืม
แต่พอผ่านไปฮะเดือนธันวาคมอ้อขออภัยหนึ่งในสี่
ครับ
ผ่านไปแค่เดือนเดียว ตอนนี้กลายเป็นสองในสาม
อืม
แปลว่าจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้กลายพันธุ์เนี่ยกลายเป็น หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นลักษณะเดิมตรงที่ว่ามันติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
ครับ
ไม่ได้อันตรายมากขึ้นนะ แต่ติดได้ง่ายขึ้นเขาบอกว่าไอ้ลักษณะหนามมันไปเกาะ
อืม
เกาะได้ง่ายขึ้น
ครับ
แต่มันก็เป็นความกังวลเรื่องที่ว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวไอ้เจ้าวัคซีนนี้นะที่เรากำลังใช้กันอยู่เริ่มฉีดเนี่ย
อืม
มันจะใช้ไม่ได้กับไอ้เจ้าตัวนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาก็ยังยืนยันว่ายังได้อยู่
ครับ ครับ
ถามพี่หมอหน่อย
อืม ๆ
ไอ้เจ้าตัวกลายพันธุ์เนี่ย ด้วยการกลายพันธุ์ธรรมชาติของวัคซีนเนี่ย
ครับ
อ่ะถ้ามันกลายพันธุ์อย่างนี้แปลว่าสมมตินะ
อืม
สมมติไอ้ตัวที่อังกฤษเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แปลว่าวัคซีนที่เรากำลังฉีดกันอยู่เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันจะเปล่าประโยชน์ป่ะฮะ
คือต้องดูก่อนว่าคำว่ากลายพันธุ์มันคืออะไรครับ
เออ
กลายพันธุ์คือกลายพันธุ์ระดับพันธุกรรมนะครับ
เออ ครับ
ซึ่งธรรมชาติของตัวมันเอง เมื่อกี้คุณเอกบอกว่ามันมีหนาม
เออเออ
หนามก็คือเป็นโปรตีนเล็กๆที่มองไม่เห็น มันจะไปเกาะกับบริเวณหนึ่งต่างๆในที่ทางเดิน ทางเดินหายใจเราใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้แหละ ไอ้การเกาะของมันเนี่ย ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็เหมือนกัน เพราะว่าติดทางเดียวกัน
ครับ
คือเกาะใช้ไอ้ตัวหนามเหมือนกัน ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม แต่หนามก็คือหนามอันเดียวกันนั่นแหละนะครับ
ครับ
แล้วทางบริษัทที่คิดค้นวัคซีน ส่วนใหญ่ที่ผมอ่านรีวิวทั้งหลายนะครับ ก็พยายามที่จะหาไอ้ตัวที่หนามนี่แหละนะครับ ก็คือวัคซีนที่ไม่ป้องป้องกันนะครับ ก็คือเอ่อรูปร่างของไวรัสมันมีอยู่ใช่ไหมครับ เป็นกลมๆแล้วมีหนามเขาก็จะ
อืม ก็ชื่อโคโรนาก็มาจากมงกุฎเนี่ยแหละหนามหนามมงกุฎนะ
ใช่ ใช่ครับ เขาก็จะมุ่งเป้าไปที่หนามอันนี้แหละนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมไปอ่านมานะครับ ก็คือมุ่งเป้าที่ที่หนามอันนี้ ฉะนั้นลักษณะหนามนี้เข้าใจว่าจะเหมือนกันหมดไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนนะครับ ฉะนั้นไอ้วัคซีนที่ป้องกันก็คิดว่าน่าจะได้ทุกสายพันธุ์แหละนะครับ
ครับ
ครับ จากหลักการตรงนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนเข้าใจว่าวัคซีนน่าจะได้หมดนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาลักษณะจำเพาะที่ร่วมกันไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนก็ตามนะครับ
ครับอันนี้อันนี้งั้นผมขอมองข้าม step มองแบบโลกแง่ร้ายสุดๆเลย
ครับ อืม
เอาแง่ร้ายว่ามันกลายพันธุ์จนไอ้วัคซีนที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
สมมุตินะฮะเหมือนคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ที่ต้องฉีดทุกปีอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยการที่เราตั้งต้นจากไอ้ไวรัสอ่ะขอไปจากวัคซีนที่เรามีอยู่ณตอนนี้เพื่อพัฒนาตามให้ทันไวรัส
ครับ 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 อืม
มันยากไหมฮะ
คือวัคซีนแต่ละวัคซีนเนี่ยพัฒนาช้ามากนะครับ แม้ แม้แต่ปัจจุบันที่ว่าจริงๆก็เร็วมากแล้วนะครับเร็วแบบ
เออ ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเร็วได้นะครับ แค่ไม่ไม่ปีกว่าไม่ถึงปีด้วยนะครับ
เออ
ตัวเนี้ย เอ่อ ถ้าจะทำเริ่มใหม่หมดเลยก็ต้องใช้เวลาใหม่หมดเลย ตั้งแต่ศูนย์ใหม่หมด
เออ
แต่เข้าใจว่าอย่างที่ผมอธิบายไปก็คือวัคซีนเท่าที่
เออ
อ่า อ่านจากที่เขาทำกันมา ก็น่าจะครอบคลุมหมดนะครับปัจจุบันนะครับ
ครับ
อืม
ไอ้ไอ้ แล้วอย่างไอ้กรณีไข้หวัดใหญ่อะ
ครับ
ที่เราบอกว่าเราต้องฉีดทุกปีถูกไหมเพื่ออัปเดต
ครับ ครับ
อันนี้วิธีการเขาคืออะไรฮะ เอาแบบ เอาแบบคร่าวๆก็ได้
อืม คือ
เพราะทำไมต้องอัปเดตล่ะ แปลว่าเข็มเก่าเอาไม่อยู่แล้วหรือยังไงฮะ
คือแต่ละปีเนี่ย เอาง่ายๆคือเชื้อจะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเหมือนกับสำรวจแล้วว่าปีนี้เชื้อสายพันธุ์ไหนจะมาก
อืมอืม
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์มันมีวัคซีนอยู่แล้ว เขาแค่เหมือนกับมา
อ๋อปรุงใหม่
ปรุงใหม่ ซึ่งเอาของที่มีอยู่แล้ว
อ๋อมันต่างจากอันนี้เนาะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้พัฒนาตั้งแต่ศูนย์นะครับ
อ๋อ
เออ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นไวรัสชนิดใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยเจอมาก่อน
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
อ่า โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ที่สองที่ว่านะครับ
อืมอืม
เอ่อ ต่างกับ ซาร์ส ครั้งแรก เนี่ยเป็นตัวใหม่เอี่ยมเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่เคยเจอ ก็เป็นตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเราไม่มีวัคซีนสำหรับตัวนี้เลย พัฒนาใหม่หมด
อ๋อ
ต่างกับไอ้ไข้หวัดใหญ่ ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่ามีไวรัสอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
แปลว่าถ้าเกิด แต่คุณหมอว่าน่า ไม่น่าจะเป็นนะ ที่มันจะกลายพันธุ์ถึงขั้นวัคซีนเอาไม่อยู่
คือมันต้องเปลี่ยนเป็นเชื้ออื่นแล้วแหละ ถ้าถ้าจะดูจากหลักการตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ ด้วย เพราะว่าด้วยแกนมันเนี่ย มันก็ยึดมาจากแกนเดิมตัวเดิมอยู่แล้ว
ครับ ครับ มันจะต่างกันเรื่องของ อ่ะ ติดง่ายติดยากอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักการก็คือมันยังอาศัยโครงสร้างเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นโครงสร้างเนี่ยคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนแปลง
ครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้ากังวลก็คือกังวลว่ามันจะติดได้เร็วขึ้น เราก็ต้องป้องกันการ์ดสูงเหมือนเดิมเอาไว้อย่างนี้แหละ
ครับ แล้วก็ผลวิจัยที่บริษัทยาเปิดเผยออกมาลงตีพิมพ์ด้วยนะครับ
นะฮะ
ก็พบว่ามีอยู่ปัจจุบันที่คุยกันมากมีอยู่สามแหล่งนะครับสามบริษัทนะครับ
อืมอืม
ทั้งสามก็มีผลวิจัยที่ดีมากทั้งความปลอดภัย
ครับ
อย่างแรกต้องพูดถึงความปลอดภัยก่อนนะครับฉะนั้นปลอดภัยมากๆ
ครับ
จนกล้ายืนยันได้ว่าไม่น่ามีผลอันตรายสำหรับผู้ฉีดนะครับ ไม่ว่าจะ
อืม
อ่า อายุเท่าไหร่นะเด็ก เอ่อ ที่เขาทำเนี่ยอายุ สิบ สิบสาม สิบสี่ ขึ้นไปมั้งนะครับ ตั้งแต่เด็ก
ครับ
ฉะนั้นไม่พบว่ามีอันตรายต่อชีวิตนะสักรายเดียวนะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงนิดๆหน่อยๆ เช่นมีเจ็บบริเวณที่ฉีด ซึ่งเราก็เป็นอยู่แล้ว ฉีดวัคซีนหลายตัวก็เจ็บ
อืม
อาจจะมีไข้นิดหน่อย ซึ่งตัวเนี้ยไม่ใช่ผลข้างเคียงที่น่ากังวลทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอันตรายหรือเปล่าตอบได้ว่าไม่อันตรายนะครับปลอดภัยแน่นอน
อืม
ถ้าดูอิงจากผลวิจัยเขานะครับ
อืม
ซึ่งอีกอย่างนึงคือประสิทธิภาพที่ต้องพูดถึงนะครับ ประสิทธิภาพมีบางยี่ห้อถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยด้วยซ้ำนะ
ครับ
ซึ่งสูงมากๆนะครับ
ครับ
ฉะนั้นไม่ว่าจะความปลอดภัยประสิทธิภาพ เอ่อ ทั้งสามตัวที่ออกมาเนี่ยดีทั้งสามตัวเลยนะครับจึงเชื่อว่าน่าจะออกมาใช้กันทั่วโลกนี่แหละ
ครับ
อย่างน้อยก็สามตัวนี้แหละที่ออกมาแล้วนะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้นะฮะที่ อ่า อนุมัติกันมาแล้วเนี่ยก็มี Pfizer
ครับ
ซึ่งพัฒนาร่วมกับ BioNTech
ครับ
มี Moderna
ครับ
แล้วก็มี AstraZeneca
ใช่ครับ
อืม นะฮะ ก็คือ ดังนั้นเนี่ยพี่หมอก็ยืนยันว่าถึงแม้ว่าเวลาที่มันจะรวดเร็ว
ครับ
นะ เพราะว่าต้องบอกก่อนนะว่าพี่หมอเล็กเนี่ยเป็น เป็นคนวิจัยยา
ครับ
ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็คือไว้ใจได้ถูกไหม เพราะปกติ
คืออาจจะผลวิจัยครับ <chuckles>
ปกติเขาแบบโอ้โหวิจัยกันมาเผลอๆเป็นสิบปีด้วยซ้ำถูกไหม
เอ่อ ครั้งเนี้ยจะค่อนข้างย่นระยะเวลานะครับ ปกติอย่างที่เคยคุยกันมาแล้วการวิจัยยาเบื้องต้นวิจัยจากในหลอดทดลองในสัตว์ทดลองนะครับ
ครับ
พอโอเคปุ๊บ ถึงมาใช้ในคน ในคนมี สาม เฟส มี สาม ขั้นขั้นที่
อืม
หนึ่ง เฟส หนึ่ง เฟส สอง เฟส สาม นะครับ แต่ละเฟสจำนวนคนจะไม่เท่ากันครับเฟสแรกดูถึงความปลอดภัยเป็นหลักจะใช้คนหลักสิบ
อืม
เฟสที่สอง คนหลักร้อย เฟสที่สาม คนหลักพันถึงหมื่นขึ้นไปนะครับ
อืม
ซึ่งกรณีเนี้ยบริษัทยา สาม อย่างที่ ที่คุณเอกว่ามาเนี่ย ก็ทำครบทั้ง สาม เฟสเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังยื่นให้องค์การอาหารและยาสหรัฐรับรองอยู่นะครับ
อืม รับรองไปแล้วด้วยสองตัวใช
รับรองแล้วด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้แห่ละ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่ เอ่อ ผม อ่า มั่นใจว่าองค์การอาหารและยาสหรัฐมีมาตรฐานสูงมากนะครับ
อืม
คือเขามีมาตรฐานสูงในการดูการทดลองดูหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นถามว่าไว้ใจได้ไหมคิดว่าไว้ใจได้ เพราะว่าองค์การอาหารและยาสหรัฐรับรองไปแล้วนะครับ อืม
อืม
ครับ
ในส่วนของเมืองไทยบ้าง
ครับ
ในส่วนของเมืองไทยเนี่ย อ่า เราเนี่ยได้ อ่า เซ็นอนุมัติสั่งซื้อแล้วแหละ
ครับ
คาดว่าน่าจะมาช่วงสักประมาณไตรมาสต้นต้นไตรมาสสองของ ของปีหน้า
ครับ
น่าจะเริ่มฉีดกันอย่างจริงๆจังๆ น่าจะช่วงกลางปีอะนะฮะแต่ขณะเดียวกันผมก็เห็นว่าฝั่งคนไทยก็ต้อง
ครับ
ต้องวิจัยวัคซีนด้วยเหมือนกัน
ครับ
ซึ่ง อ่า เชื่อว่าหลายๆคนคงมีคำถามนะ อ้าว ก็เขาคิดค้นเสร็จกันไปหมดแล้ว แล้วจะคิดทำไมฮะ เปลืองหัว เปลืองพลัง เปลืองแรง อ่ะถูกไหม
<chuckles> ครับ
ในในแง่ของแบบคนทั่วไปเขาก็จะมองกันอย่างนี้
อืม ครับ
อย่างพี่หมอเนี่ยอ่ะ มองว่าที่เราแบบมาวิจัยเองด้วยเนี่ย แล้วมันมีข้อดีเหรอฮะ
คือมันสำคัญมากหนึ่ง
ครับ
ในแง่องค์ความรู้ โอเค การวิจัยเราจะพัฒนาองค์ความรู้
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นที่จะได้ผลิตภัณฑ์นั้นมานะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผลก็ตาม เราไม่ได้เสียหายนะครับ
อืมอืม
นักวิจัยที่ทำเรื่องนี้ก็ได้องค์ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับไวรัส เกี่ยวกับการทำวัคซีนเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้องค์ความรู้เราได้แน่
ครับ
อย่างที่สอง ถ้าได้ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นวัคซีนออกมาแล้วได้ผลผลดียิ่งดีเข้าไปใหญ่
อืม
นะครับ ตรงนี้แน่นอนทุนก็จะต่ำลงนะครับ Made in Thailand ถูกกว่าอยู่แล้ว
ใช่ยังไงก็
ชัดเจน <chuckles>
made ถูกกว่า Made in ยู เอส เอ อ่ะ
<chuckles> ครับ
เออ ก็คืออย่างน้อยเนี่ย เพราะเราสั่งมาล็อตแรกเราก็ไม่มีทางที่จะครอบคลุมทุกคนถูกไหมล่ะ
ครับ
มันก็แค่โดสหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราวิจัยทัน มันก็เป็นไปได้ว่าที่เหลือเราอาจจะนะฉีดได้ครอบคลุมด้วยราคาที่ถูกลง
ครับ เท่าที่
และจริงๆมันแบ่งปันเพื่อนแถวอาเซียนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ
อืม ถูกต้องครับ เรายังช่วยเหลือเพื่อนรอบข้างได้อีกนะครับ อย่าลืมว่าบริษัทยาที่เอ่ยมา สาม บริษัท คงเป็นไปได้ยากที่จะทำในปริมาณเป็นพันๆล้านโดสในแค่ระยะสั้นๆนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นปีแหละนะครับฉะนั้นกว่าจะถึงจุดนั้นน่ะ
ครับ
โอ้ เราต้องรอนะครับ ไอ้คำว่ารอเนี่ย มัน มัน มันนานช้าเร็วเราก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ จะได้มาถึงหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นถ้าเราพัฒนาและผลิตเองได้ก็ยิ่งดี
อืม โอเค ทีนี้เนี่ยเอาที่ต่างประเทศบ้างที่เขารับการรับรองกันมาสามตัวที่เราได้เกริ่นกันเอาไว้นะ
ครับ
และไอ้สามตัวนี้ฮะ อย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็รับรองมาสองตัวก่อนนะตอนนี้
ครับ
มันต่างกันยังไงหรือเปล่าฮะในส่วนของสามตัวนี้ หรือว่ามันเทคโนโลยีเหมือนกันแต่แค่ว่าต่างคนต่างคิดค้น
อืม ต้องบอกว่าวัคซีนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นวัคซีนรุ่นใหม่เลย
ครับ
เทคนิคการทำก็ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
ครับ
เอ่อ ผมยกตัวอย่างของเจ้าหนึ่งแล้วกัน ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ ก็เป็น อาร์ เอ็น เอ วัคซีน เราอาจจะเคยได้ยินนะครับ
ครับ
อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนแบบแรกเลยนะครับ ปกติต้องเท้าความนิดหนึ่ง วัคซีนการจะได้มาซึ่งวัคซีน เราก็แค่เอาไอ้สิ่งที่เราจะต้องการต่อต้านเชื้อ เชื้อโรคตัวนั้นอ่ะ อ่า อย่าง อย่างเช่นยกตัวอย่าง อ่า ไวรัสตัวหนึ่งที่ก่อโรคก็ทำให้มันอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือทำให้มันตาย แต่โครงสร้างมันยังอยู่
อืมอืม
ก็ ฉีดให้คนไข้คนนั้นอ่า
อืม
ตัวนั้นอ่ะ วัคซีนในอดีตส่วนใหญ่เป็นลักษณะนี้หมดนะครับ ก็คือเป็นไวรัส เอ่อ เชื้อโรคที่ตายแล้วหรืออ่อนกำลังนะครับเนี่ย
อืม
แล้วฉีดให้แล้วสร้างภูมิให้เม็ดเลือดขาวจดจำ
อืม อืม
พอเม็ดเลือดขาวจดจำได้ เชื้อโรคจริงๆเข้ามา แล้วก็สู้มันได้เต็มที่ แล้วก็ไม่ติดเชื้อนี่คือหลักการของ
ครับ
เอ่อ การทำวัคซีนฉีดวัคซีนนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษหน่อย
อืม
เราไม่ได้เอาตัวเชื้อไอ้โควิดเนี่ยมาใช้นะครับ
โควิด
แต่ว่าเราเอาสารพันธุกรรมในตัวมันอะมาเป็นวัคซีนนะครับ
อืม
เลยเรียก อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับ แล้วไม่ได้เอาทั้งหมดนะครับ เอาแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ
อาร์ เอ็น เอ
อืม
คล้ายๆกับ ดี เอ็น เอ ไหมฮะ
คล้ายๆกัน ถ้า อ่า จริงๆก็เป็นสารพันธุกรรม ก่อนจะเป็น ดี เอ็น เอ ต้องเป็น อาร์ เอ็น เอ ก่อนอะไรเงี้ยนะ
อืมก็คือตั้งต้นกว่า
เออ ก็คือ แต่ว่าบังเอิญว่าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสชนิด อาร์ เอ็น เอ ต้องบอกว่าไวรัสมีสองชนิด อาร์ เอ็น เอ กับ ดีเอ็น
อืมอืม
เอ ตัวนี้เป็นไวรัสชนิด อาร์ เอ็น เอ เพราะฉะนั้นเลยใช้พันธุกรรมของมันที่เป็น อาร์ เอ็น เอ อันเนี้ยมาทำเป็นวัคซีน คือเราไม่ได้เอาทั้งโครงสร้างที่เป็นหนามมันมาใช้นะครับ
ไม่ใช่ทั้งไวรัสทั้งตัว
ไม่ต้องใช้ไวรัสที่ทั้งตัวกลมๆแล้วมีหนามไม่ได้เอาเอาทุเรียนลูกนั้น
อาเอาแค่ส่วนหนึ่งของมันมา
ใช่เอาแค่ข้างในเลย อ่า คิดง่ายๆมันก็เหมือน อ่า อ่า ผลทุเรียนอะนะ เราไม่ได้เอาผลทุเรียนทั้งหมดที่หนามๆมานะครับ
อืม ๆ
เราเอาเม็ดทุเรียนข้างในเป็นแกนเม็ดข้างในเลย ซึ่งไม่ได้เอาทุกเม็ดนะ เอาแค่บางเม็ดที่สำคัญนะครับ
อืม อืม
ซึ่งสารพันธุกรรมเป็นตัวสร้างโครงสร้างมันอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะยึดเอาสารพันธุกรรมตัวสำคัญ อาร์ เอ็น เอ ไม่ใช่ทั้งหมด แต่เอา part ที่สำคัญเอามาใช้ในการทำวัคซีนนะครับ part ที่ว่าก็คือ
อืม ๆ
part ที่เป็นส่วนหนามนั่นแหละนะครับ
ครับ
หนามที่ไปเกาะแล้วทำให้เราติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเอาแกนหลักของตัวมันเองมาใช้นะครับ
อืม ครับ
เป็นครั้งแรกของโลกก็ว่าได้ที่ใช้เทคนิคแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกพวกเราก็กังวลกันว่ามันจะได้ผลดีจริงหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ไม่เคยนะครับ
อืมๆ
แต่ผลออกมาการศึกษามาดีมากๆขนาด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเทคนิคใหม่เลย
ครับ และหลัก และหลักการเนี่ยที่จะเอาไปสู้กับไวรัสเนี่ยมันคืออะไรครับ
อืม
อย่างดั้งเดิมที่พี่หมอบอกก็คือ
อืม
อ่า มาปุ๊บคิดค้นจากตัวมัน แล้วก็ให้มันอ่อนแอ แล้วก็ทำเป็นแอนติบอดีอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ ครับ
และอันเนี้ยหลักการ
ครับ
ที่เอาไปสู้กับตัวไวรัสเนี่ยคืออะไร
อืม คือผมเล่าให้ฟังถึงการค้นพบวัคซีนครั้งแรกเลยก็ได้นะครับก็คือวัคซีน
ครับ
เอ่อ เขาจะเป็นฝีดาษนะครับ
อืม
ก็คือโรคฝีดาษเนี่ยอดีตเจอเยอะมากเลยนะ ก็ทำให้คนตายเยอะ จนกระทั่งมีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ไปใช้ฝีดาษของวัวมาฉีดให้คน <chuckles> เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาพบว่าคนเลี้ยงวัวเนี่ยไม่พบว่าเป็นฝีดาษ
อืม
เออ เขาก็สงสัยเพราะอะไร ต้องเกี่ยวกับวัวแน่ แล้วเพราะว่าวัว
อ๋อ
วัวก็มีโรคฝีดาษนะ แต่ฝีดาษวัวกับคนจะต่างกัน
ครับ
เขาเลยเอาไอ้ตรงสะกิดเอาฝีดาษของวัวมาจิ้มให้คน <chuckles> แล้วเข้าใจว่าน่าจะป้องกันได้ ซึ่งสรุปก็ดันป้องกันได้จริงๆ
โอ้โฮคนที่เป็นคนทดลองคนแรกนี่ใจหินมากนะ
<chuckles> เป็นที่มา อืม ซึ่งตรงนี้เนี่ยไวรัสที่ก่อฝีดาษวัวกับไวรัสที่ก่อฝีดาษคนมันคนละเชื้อกัน แต่บังเอิญว่ารูปร่างมันคล้ายๆกัน
อื
เออ เพราะฉะนั้นเอาโรคฝีดาษวัวมาใส่ให้คน
ม
คนเลยไม่ติดฝีดาษนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าดันโชคดีที่ด้วยความที่โครงสร้างคล้ายกับฝีดาษคน ทำให้เม็ดเลือดขาวมันจำได้
เหมือนนักวิทยาศาสตร์คนนั้นก็จับแพะชนแกะนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะ
นิดหนึ่ง ใช่ แต่ก็น่าชื่นชมมากครับ
เออ
เพราะตรงนั้นมาเลยเป็นที่มาว่าเราต้องเอาเชื้อทำให้มันตายก่อน
ครับ
คือไม่ได้เอา คือถ้าหลักการจริงๆเอาเชื้อจริงๆเอามาใส่ให้คนนั้นแหละ แต่แน่นอนติดเชื้อใช่ไหมทำไม่ได้
ครับ
ก็ต้องเอาเชื้อที่อ่อนกำลังหรือตายแล้ว
อืมๆ
เอามาฉีดให้คนนั้น
แล้วก็เพื่อหลอกร่างกายว่ามา
จริงๆเพื่อสอนร่างกายสอนสอนใครรู้ไหม
เหรอครับ? อ๋อสอน
สอนเม็ดเลือดขาว
อ๋อ
เม็ดเลือดขาวคือทหารของร่างกาย เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวก็จะเตรียมอาวุธสู้แล้ว
อืม
คือเชื้อโรคแต่ละเชื้ออาวุธที่ใช้แตกต่างกันไปนะ เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวต้องเตรียมการนะ
อืมๆ
เพราะเราต้องเตรียมการนี่แหละ เอ่ออย่าลืมว่าถ้าติดเชื้อเลยเตรียมการไม่ทัน
อ๋อ
ข้าศึกบุกไม่รู้จะสู้ยังไง <chuckles> ก็เลยติดเชื้อ
อ๋อ สมมุติเชื้อไวรัสมา ถ้ามาแบบ full set อาวุธมันครบมือ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้มีภูมิอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้
อืม สู้ไม่ทันมากกว่า
แต่เราคราวเนี้ยเราอ่อนกำลังมัน มาปุ๊บ
เออ
มาแบบไร้อาวุธ
ใช่
คราวนี้เรารู้วิธีสู้แล้ว
เออวิธีสู้
และหลังจากนั้นตัวแข็งมาก็แปลว่าร่างกายเราพร้อมแล้ว
ใช่ครับ คือเตรียมความพร้อมให้กับเม็ดเลือดขาวร่างกายเรานี่แหละ
เออ ครับ
นั่นแหละครับ ก็คือสอนเม็ดเลือดขาว
อืม
นี่คือหลักการของวัคซีนประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ
งั้น แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เอาตัวเชื้อทั้งเชื้อให้อ่อนกำลังหรืออะไรทั้งสิ้น เขาเอาแค่ส่วนหนึ่งคือสารพันธุกรรมหัวใจหลักของมันมาใช้เลย
ครับ
อืม
อ๋อ เข้าใจครับ แต่หลักการก็คือสอนร่างกายเหมือนเดิม
ใช่ ถูกต้อง เหมือนกันเลยครับ
อื
อืมครับ
ม เกี่ยวไหมครับว่า ด้วยความที่เอาแค่ส่วนหนึ่งหรือ อาร์ เอ็น เอ ทำให้มันเร็วขึ้น เกี่ยวไหม?
อ๋อ ไม่ครับ จริง ๆ ถ้าดูหลักมันช้า
ไม่เกี่ยวเนาะ
มัน มันยากกว่าเยอะนะครับ ถ้าเอาตาม
อ๋อยากกว่าเหรอครับ?
ยากกว่าเยอะเลยครับคือทำให้เชื้อตายแล้วฉีดมันง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับแต่ว่าตรงเนี้ย
เออ อือ ๆ
เอ่อ เทคโนโลยีปัจจุบันมันก้าวหน้าไปเยอะนะครับ อ่า การดูพันธุกรรมอะไรต่างๆ เทคโนโลยีดีขึ้นกว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วแบบเทียบไม่ติดเลย เอาง่ายๆแค่ เอ่อ ถ้าคุณเอกทราบนะ มนุษย์เราเคยมีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อันหนึ่ง ชื่อ Human Genome Project โปรเจกต์อันเนี้ยสมัยประกาศว่าสำเร็จยุคคลินตันนะครับ
อืม
หนึ่งเก้าเก้าสาม ช่วงนั้นแหละนะครับว่าโปรเจกต์นี้สำเร็จ
ครับ
โปรเจกต์นี้คืออะไร ดูสารพันธุกรรมของมนุษยชาติ ของ ของมนุษย์เรา
อืม
มนุษย์มีพันพันธุกรรม
ครับ
ว่ามันจะรันด้วยอะไรบ้าง มี อ่า พันธุกรรมรูปร่างเป็นยังไง ตรงเนี้ยจะดูและรู้หมดเลย
อืม
ซึ่งใช้เวลาเป็น ยี่สิบ ปีนะครับกว่าจะหาได้หมด
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมืออะ เราไม่ต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการที่จะมานั่งดูพันธุกรรมของมนุษย์หรอก แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็รู้แล้ว <chuckles> คือเร็วมาก
เหรอครับ สแกน <laughs>
คือรู้เทคโนโลยีมันต่างกันลิบลับเลยนะครับ
อืม
ความเร็วเพราะฉะนั้นความเร็วเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงทำได้เร็วนะครับ ยากกว่าจริง แต่เราทำได้เร็วเพราะเทคโนโลยีเรามาถึง อืม
อ๋อ แสดงว่าทุกอย่างมันเอื้อเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ทุกคนก็ทุ่มสรรพกำลังไว้ด้วยแหละ
ใช่ ถ้าเป็นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วคงไม่ได้หรอก
มันก็ยิ่งร่นเวลา
คงใช้เวลาเป็น สิบ ปี
โอ้โฮ เหมือนคล้าย
<chuckles>
ๆ กับช่วงเราเจอไข้หวัดสเปนช่วงนั้นเนาะ
ครับ
โอ้โฮ กว่าจะ จัดการได้เนี่ยแหม
อืม คุณเอกพูดถึงไข้หวัดสเปน ผมอยากจะพูดเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เสริมท้ายนะครับ เชื้อไวรัสทุกอย่าง จริง ๆ เชื้อโรคทุกอย่างแหละนะครับ เชื้อโรคที่เก่งที่ดีอะ มันต้องเป็นเชื้อที่ทำให้ผู้ติดเชื้ออย่างเรา มนุษย์เราเหมือนกับเป็น เป็นบ้านให้มันอะนะครับ
อืม
คือมันต้องให้บ้านมันอยู่รอดให้ได้นานที่สุด มันถึงอยู่ได้นานใช่ไหมครับแต่เชื้อโรคที่ห่วย
อืม
ๆ ที่ไม่ดีทั้งหลาย ทำให้บ้านพังก่อนนะครับ
อืม
งั้นเชื้อโรคเหล่านั้นจะเป็นเชื้อโรคที่ไม่ดีนะครับ แต่เชื้อโรคก็ต้องปรับตัวนะครับ เชื้อไข้หวัดสเปนเป็นเชื้อโรคแรก ๆ มาถึงแย่มากเลย เป็นเชื้อโรคที่แย่ ก็คือทำให้บ้านตัวเองตายก่อน
แป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย
อยู่ได้แป๊บเดียว
อืม
แต่ว่า ส สังเกตว่าไข้หวัดสเปนยุคนั้น หนึ่งเก้าหนึ่ง กว่า ๆ ช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง นะครับ
ใช่
ช่วงนั้นไม่มียา ไม่มีวัคซีน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอ้ มนุษย์เราตายกันเป็นล้าน ๆ คนนะครับ ประมาณ สิบ ล้านขึ้นไปนะครับที่ตายไปเพราะโรคนี้นะครับ เอ่อ เป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์หนึ่ง แต่ว่าอยู่มาสักปีหรือ สอง ปีโรคก็สงบไปเอง ทั้งที่เราไม่มียานะครับ
อืม อืมๆ
เหตุผลเพราะว่าไวรัสมันปรับตัวเอง ปรับสภาพ
อืม
คือมันก็เริ่มฉลาดแล้ว ถ้ามันทำให้ร่างกายมนุษย์ตาย มันก็อยู่ไม่ได้นาน
ก็อยากสิงมนุษย์ดังนั้นเนี่ยก็ต้องปรับไม่ให้มนุษย์ตาย
อืม ใช่
ถูกไหม?
จนงาน งานวิจัยหลัง ๆ เขาพบว่าเป็นไปได้สูงมาก ๆ ว่าไข้หวัดใหญ่ที่มาทุกปี ๆ ในปัจจุบันน่ะ มันก็คือเป็นเหลนเป็นโหลนของไข้หวัดสเปนยุคนั้นใช่ครับ
ไข้หวัดสเปน อ๋อ
มันปรับสภาพจนมันอ่อนแอ จนทำให้ร่างกายมนุษย์อยู่ได้ อาจจะแค่ไข้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วหาย อะไรแบบนี้ อืมไม่ทำให้ตาย
อืม
<chuckles>
เออ มันเหมือนคล้าย ๆ กับว่าธรรมชาติเนี่ยก็จะช่วยให้มนุษย์อยู่รอด
อืม ใช่
แต่กว่าจะปรับได้เนี่ยก็ ก็ตายไปเยอะ
ครับ
อืม
อย่างโคโรนาไวรัสครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเอาแบบสมมุติถ้ามนุษย์เราไม่มียาไม่มีอะไรนะ ก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งแหละ เดี๋ยวเชื้อก็สงบไปเองแหละ แต่ว่าปัจจุบันมันคงรอไม่ได้ด้วยเศรษฐกิจอะไรหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหม เลยจำเป็นต้องมีวัคซีน อืม
อืม เออ วันนี้เนี่ยเข้าใจเรื่องหลักการทำงานวัคซีนขึ้นเยอะเลยเนาะ
ครับ
ส่วนข้อกังวลนะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ย ใครจะได้ก่อน แน่นอนฮะ ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงนะ ถ้าเกิดเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ต้องเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
คาดว่านะน่าจะ หกสิบ ขึ้นไป
อืม
แต่เดี๋ยวเชื่อว่าถ้าวัคซีนมาเนี่ย ภาครัฐคงจะออกมาตรการกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นคุณหมอ
ครับ บุคลากรทางการแพทย์
กลุ่มเสี่ยงบุคลากรการแพทย์
ครับ
พยาบาลต่างๆที่จะต้องรับคนไข้เป็นประจำ หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ชายแดน
อืม
เจ้าหน้าที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้รับเป็น เป็น เป็นส่วนแรกๆ ส่วนคนที่ถือว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์นะ คนหนุ่มๆสาวๆเนี่ย ก็รอไปก่อน
ครับ
แต่มันต้องยอมรับนะว่า ณ ชั่วโมงเนี้ย ถ้าเกิดคนหนุ่มสาวติดขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่จะอาการหนักมันน้อยมากจริงๆ
ครับ
นะ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
อืม
เออ
ผมแถมท้ายที่สุดจริง ๆ นะครับมีคนถามเล่น
ครับ
ๆ กับผมนะครับว่าเฮ้ย
อา
กลัวจะเป็นเหมือนหนัง หนัง Hollywood หลายเรื่องที่อะไรฉีดวัคซีนแล้วคนกลายเป็นซอมบี้อะไรแบบนั้น ไม่ต้องกลัวนะครับ
เออ
ไม่ต้องกลัว เพราะฉะนั้นเราฉีดกันได้นะครับ เพราะว่าผลวิจัยมาค่อนข้างชัดเจนว่าปลอดภัยมากนะครับแน่นอนอย่างแรกไม่เป็นซอมบี้แน่เป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
สอง ก็คือไม่ทำให้ อ่า ร่างกายเสียชีวิตอะไรแน่นอน เพราะว่าผลวิจัยมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยมากนะครับมีผลข้างเคียงนิดหน่อยเองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไว้ใจแล้ว แล้วก็วางใจในการไปฉีดได้เลยครับ <chuckles>
ไหนๆแถมแล้วผมนึกถึงอันหนึ่งขึ้นมา
ครับ
คือที่อเมริกาเนี่ย
อืม
นะเขาจะมีพวกแบบคนที่เชื่อในแนวคิดไม่ฉีดวัคซีนอยู่แล้ว
อืม ๆ
นะ อัน อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะมีชุดนี้ผมมีสองคำถาม
ครับ
แล้วก็มันก็มีทฤษฎีสมคบคิด ผมขอคำถามแรกก่อน
อืม
คนที่เชื่อแบบนี้ที่ต่างประเทศที่ว่า เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ครับ
ขนาดลูกทำคลอดนะ
อืม
ลูกเกิดขึ้นมายังไม่ให้ฉีดวัคซีนเลย
ครับ
คนพวกนี้เขาจะไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ <chuckles> หมายถึงในแง่ของโลกเพราะเขาไม่ฉีดเลยนะฮะ
คือเป็น <chuckles> อ่า ต้องตอบในฐานะแพทย์คนหนึ่งว่า ไม่ ไม่ดีแน่นอนทำแบบนั้น ในเมื่อเรามีวัคซีนซึ่งปลอดภัยใช้กันมา
เออ
เอาง่าย ๆ วัคซีนที่เราฉีดตั้งแต่แรก แรกเกิดมีอะไรบ้างเยอะแยะใช่ไหม
เออ
พวกนั้นน่ะเราฉีดกันมาตั้งกี่สิบปี ห้าหกสิบ ปีแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีใครสักคนที่มีปัญหานะครับ
คือมันหมดช่วงอายุคนที่พิสูจน์มาได้แล้วว่ามันไม่เป็นไร
ใช่ เราพิสูจน์มามากเกินพอแล้วครับ ความปลอดภัยของวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
อืม
เอ่อ ใครก็ตามที่เชื่อผิด ๆ บอกเลยเชื่อผิด ๆ แน่นอนนะครับว่าฉีดวัคซีนแล้วจะทำให้ใครเป็นอะไรเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าโดยเฉพาะเด็กที่เกิดใหม่เขาน่าสงสารมากถ้าติดเชื้อ
เพราะภูมิเขาน้อยนะ
ถ้าสมมุติติดเชื้อแล้วทำให้เขาเสียชีวิตทั้งที่เชื้อนั้นป้องกันได้นะครับ
อืมอืมคำถามข้อที่สอง
ครับ อืม
มันมีทฤษฎีสมคบคิดกับไอ้โควิด สิบเก้า นี่แหละ เขาบอกว่า
ครับ
มนุษย์เนี่ยแหละ รัฐบาลเนี่ยรวมหัวกันทั่ว ทั่วโลก ปล่อยโควิด สิบเก้า
ครับ
ปล่อยออกมาเสร็จ วัคซีนมันเตรียมไว้อยู่แล้ว จริงๆที่ฉีดมาเนี่ย ต้องการจะฉีดเข้ามาใน ดี เอ็น เอ มนุษย์ เพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ที่จะ track ตัวคน ผ่านวัคซีนที่ ที่ฉีดเข้าไปจริงๆเนี่ย
ครับ
ต้องการจะ track มนุษย์ทุกคนบนโลก
อืม
ผ่านวัคซีนนี้
ครับ
ในฐานะนักวิทยาศาสตร์
ครับ
พี่หมอมองทฤษฎีนี้ว่ายังไงฮะ
คือเอา อัน ไอ้ที่ track มนุษย์เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แน่นอน ครับ การที่ คืออย่าลืมว่าการที่ track ได้ก็คือไอ้สิ่งนั้นน่ะมันต้องเข้าไปในเซลล์ร่างกาย แล้วก็ฝังอยู่ในนั้น
เออเออ
แต่แต่ดูจากโครงสร้างของวัคซีนที่ผลิตออกมา มันทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม
ฝังตัวแน่นไปตลอดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยมีแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วส่วนที่เรื่องที่ว่าไอ้รัฐบาลไม่ว่าอะไรก็ตามจะปล่อยออกมานี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้อย่างพวกนี้เราสืบค้นได้หมดแหละ ในปัจจุบันหลอกกันอย่างนั้นไม่ ไม่ได้หรอกนะครับว่าใครที่ทำแบบนั้นมันรู้หมดเดี๋ยวนี้
ครับ อืม
ครับ
นะเพราะเขาก็มีหลักถงหลักฐานมาแล้วนะว่า
ใช่
มันเกิดโดยธรรมชาติจริงๆไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมเพื่อให้เป็นอันตรายต่อมนุษย์
ครับ คือระบาดวิทยาเอย หรือว่าหลักฐานทางชีววิทยาพวกนี้บอกได้หมดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
ครับ
เอาละฮะวันนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรนะกับโควิดเทปพิเศษนี้ที่เรารีบอัดเทปกันแล้วก็รีบเอามาออกอากาศให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับถ้าเกิดอ่ะมีสถานการณ์มาอะไรที่มันเป็นแบบฉุกละหุกฉุกเฉินเนี่ยเราก็จะพยายามรีบตัดต่อแล้วก็เอามาออกอากาศให้ได้รับฟังรับชมกันกันละกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้นะฮะผมกับพี่หมอเล็กขอลาไปก่อนนะครับพบกับโรคภัยไข้รู้เทปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใครรู้